สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กี่ห้อง ลอตโต้ วี ไอ พี นะคะ เล่นปักหน่วยบนนะ ปักก็คือปักหน่วยบนก็คือกดบนนะคะ รูดหลัง ถ้าปักสิบบนคือกดบนรูดหน้านะคะ นี่ปักหน่วยบนนะ สูตรนี้คือปัก ปักหน่วยบนก็จะข้อข้อดีของปักก็คือว่าถ้าเลขออกเบิ้ลถ้า ถ้าแบบถ้าเลขออกเบิ้ลก็คือจะได้นะคะสำหรับปักนะ แต่ว่าถ้าเป็นวินหรือว่าเรียกว่าสองตัวบนสองตัวล่างนะคะ ถ้าเลขออกเบิ้ลถ้าเราไม่กดกันเบิ้ลคือหลุดนะ แต่ว่าปักนี่คือรอดนะคะ ได้นะ ถ้าถ้าเข้าถ้าเลขออกเบิ้ลนะคะ สุดคือร้อยบนบวกสิบบนนะคะ เข้ายาวๆตั้งแต่รอบที่หกนะคะ จนถึงรอบที่สิบสอง เข้าสามรอบแรกนี้เราเช็คสูตรหลังจากนั้นเราก็ลงทุนนะคะ เข้าแล้วสาม สี่ ห้า หก เจ็ดรอบแล้ว ยี่กี้เขาจะเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณรอบที่ประมาณแปดถึงแปดถึงสิบสอง ถ้าเข้าติดกันแปดถึงสิบสอง รอบอยู่ในช่วงนี้ที่จะที่จะสูตรจะเปลี่ยนนะคะ แอดก็มาลงเป็นแนวทางนะ ใครสนใจตัวช่วยสนใจโปรแกรม สนใจดูรอบตัวรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะ แอดจะพูดประจำเลย แต่ความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีตัวช่วยนะคะ ก็รอบที่สิบเอ็ดเลยนะคะ รอบที่สิบเอ็ดก็จะเอารอบก่อนหน้านั้นคือรอบที่สิบมาคำนวณ สูตรคือร้อยบนก็คือร้อยบนก็คือห้าบวกสิบบนก็คือเก้า ห้าบวกเก้าได้สิบสี่ เอาแค่หลักหน่วยก็คือสี่มานะเพิ่มให้ได้ห้าตัวนะคะ เดี๋ยวแอดจะบอกเทคนิคการตัดให้เหลืออยู่สี่ตัวนะคะ ฟังจนจบคลิปนะ รอบที่สิบเอ็ดออกหก เก้า ห้า สอง สาม ปักหน่วยบนนะคะ ห้าเข้านะ ต่อไปรอบที่สิบสอง เอารอบที่สิบเอ็ดมาคำนวณร้อยบนก็คือหกบวกสิบบนก็คือเก้า หกบวกเก้าได้สิบห้า เอาแค่หลักหน่วยก็คือห้ามานับเพิ่มไม่ได้ห้าจำนวนนะคะ มีห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอาห้าจำนวนนี้ไปเล่นปักหน่วยบนก็คือกดบนรูดหลังนะคะ รอบที่สิบสองออกศูนย์ สาม แปด สี่ แปดนะคะ แปดเข้านะ ต่อไปรอบที่สิบสาม เอารอบที่สิบสองมาคำนวณร้อยบนก็คือศูนย์บวกสิบบนก็คือสาม ศูนย์บวกสามได้สามนะเพิ่มให้ได้ห้าจำนวนนะคะ เราลุ้นรอบที่สิบสามนะ ทีนี้แอดจะมาบอกเทคนิคการตัดให้เหลืออยู่สี่จำนวนนะคะ มาดูกันเลยนะคะ การคำนวณแอดคำนวณไปแล้ว ทีนี้เรามาดูเทคนิค เราจะเช็คสามรอบนะคะ ปักหน่วยบนนะคะ ปักหน่วยบนรอบที่หก สาม เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ ปักหน่วยบนนะคะ สามเข้าทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ รอบที่เจ็ดออกหนึ่ง สี่ ห้า สอง สี่ ห้าเข้านะคะ ทำสัญลักษณ์ไว้นะ รอบที่แปดออกห้า หก หก สาม หก หก เข้าทำสัญลักษณ์ไว้ ทีนี้รอบที่เก้าเราจะลงทุนนะคะ เราก็มาดูว่าตั้งแต่รอบที่หก รอบที่เจ็ด รอบที่แปด ตำแหน่งไหนที่ไม่เข้าบ้าง มีตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่สามนะคะ ไม่เข้า เราสามารถตัดได้สองตำแหน่งนะคะ ตัดได้สองตำแหน่ง แต่ว่าแอดแนะนำว่าให้ตัดตำแหน่งเดียวดีกว่า เพราะมันเสี่ยงเกินไป แต่สำหรับใครที่ชอบอความเสี่ยงก็ไม่ว่ากันนะคะ ก็ ก็แล้วแต่ การตัดสินใจนะแอดมาลงเป็นแนวทางนะผลปรากฏว่ารอบที่เก้าออกเก้าห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งเข้าถ้าเราตัดตำแหน่งที่หนึ่งคือหลุดแต่ถ้าเราตัดตำแหน่งที่สามก็คือได้นะคะถ้าตัดแค่ตำแหน่งที่สามเราก็จะมีแค่สี่ตัวเอาไปลงทุนนะคะก็จะใช้ทุนแค่สี่สิบบาทถ้าลงทุนตัวละหนึ่งบาทนะคะแอดก็มาลงเป็นแนวทางนะก็ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ